สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวห้าง Fortune นะฮะ Fortune ก็จะเป็นห้างอยู่ตรงบริเวณรัชดานะครับ ก็จะเป็นห้างเกี่ยวกับสินค้า ไอ ที แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ บริเวณชั้นสองนะครับ โซนข้างล่างก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กล้องนะครับ ยังมีอุปกรณ์เยอะอยู่นะครับ ก็จะมีพวก Big Camera Zoom Camera นะครับ พาไปชมใกล้ๆนะครับ มีโชว์ live streaming นะครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าไลฟ์กันช่วงไหนนะครับ ชั้นล่างน่าจะเป็นพวกเอ่อเวชสำอาง แล้วก็พวกของกินรวมถึงธนาคารนะครับ ห้างฟอร์จูนทาวน์จะอยู่ตรงแยกรัชดานะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระรามเก้าเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้างใหญ่ๆนะครับ อยู่ตรงหัวมุมคือเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามเก้านะครับ จะเป็นห้างสร้างใหม่ครับ ส่วนฟอร์จูนจะเป็นห้างเก่าแก่ที่สร้างมานานนับหลายสิบปีแล้วนะครับ อยู่คู่กับถนนนี้นะ ชั้นล่างจะเป็นพวกร้านนวดนะครับ จะค่อนข้างเงียบเหงามากเลยนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นน่าสนใจนะครับ สีสันน่าทาน เดี๋ยวจะพาไปชมข้างบนกันต่อนะครับ ข้างล่างจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นซะหลายร้านเลยนะครับ ชาบูชิก็มีนะครับ
กาแฟกัญชา
แปลกดีแฮะ ชั้นล่างก็จะมี สตาร์บัค อยู่ตรงทางเข้านะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เราจะเดินผ่าน Big Camera นะครับ แล้วก็ Easy Mall ค่อยๆเดินผ่านโซนร้านกล้องนะครับ แต่โซนร้านกล้องอาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ พ้นจากโซนนี้ไปแล้วก็จะหมดโซนกล้องแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่โซนพวก ไอ ที มือถือทั่วๆไปนะครับ ผู้คนก็ยังพอมีเดินกันอยู่บ้างนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ รวมๆห้างก็ถือว่าดูใหม่แล้วก็เหมาะกับการเดินดูสินค้าพวก ไอ ที อยู่นะครับ ฟากโน้นก็จะเป็น Tesco Lotus นะครับ แล้วก็ในห้าง Fortune เนี่ยจะมีศูนย์บริการของผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะมากนะครับ ด้านนี้จะเป็นนี่จะเป็นศูนย์ของหัวเว่ยนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์ของอีกหลายๆเจ้านะครับ อยู่ในตึกนี้นะครับ ชั้นสามก็จะเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับ ไอ ที ต่างๆนะครับ พวกปรินเตอร์ พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ถ่ายทำคลิปต่างๆนะครับ มีให้เลือกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อุปกรณ์ดนตรีก็มีขายด้วยนะครับ เป็นโซน music นะฮะ อ่าก็จะเป็นศูนย์ True นะครับ มี เอซัส แล้วก็หลายๆแบรนด์นะครับตอนนี้ นี่จะเป็นชั้นสี่แล้วนะครับ บริเวณชั้นสี่มีสาขาของอมรด้วยนะครับ จะมี Easy Mall ที่เป็นร้านขายอุปกรณ์กล้องอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อยู่ที่ชั้นสี่นะฮะ ปากทางจะเป็น Banana City นะครับ แล้วก็ตรงไปจะเป็น ไอ ที City ครับ บรรยากาศจากชั้นสี่ Fortune Town นะครับ ย่านรัชดา เป็นร้านรับซ่อมนะครับ จัดร้านได้สวย จัดซื้อแล้วจะส่งของก็มาที่เคอรี่ได้นะครับ อยู่ชั้นบนนะครับ มีร้านขายโมเดลของเล่นน่ารักน่ารักด้วยนะครับ จะมีร้านรับซ่อมอุปกรณ์เกี่ยวกับ ไอ ที อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ หลายๆเจ้าเลยครับ โมเดลต่างๆนะครับ พวกอนิเมะเก่าๆ แล้วก็ใหม่ๆ คละๆกันนะครับ ศูนย์บริการของ Synnex ก็อยู่ชั้นสี่นะครับ ใกล้ๆกับ ไอ ที City นะครับ บรรดาของเล่นต่างๆนะครับ เลือกซื้อเลือกชมกันตามอัธยาศัยเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านล่างนะครับ มีฟู้ดคอร์ทอยู่บริเวณชั้นสามแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ ดูน่าอร่อยนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ จะเป็น ไอ ที City นะครับ บริเวณกระไดเลื่อนนะครับ สามารถขึ้นจากชั้นล่างมาถึงชั้นเจ็ดได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางช่วงกระไดเสียก็ต้องเดินเอานะครับ อ่ะ ไม่เสียนะครับอันนี้ ยังสามารถเลื่อนได้อยู่ กระไดยังใช้ได้นะครับ ไม่มีอันไหนเสียนะครับ แก้ข่าว ออกมาถึงลานรถจอดรถชั้นเจ็ดแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์ Subscribe กันได้นะฮะ น่าจะเป็นบริเวณด้านหลังห้างนะฮะ ด้านหลังห้างของ Fortune Town รัชดานะครับ ห้างนี้จะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ คือให้จอดรถชั้นสูงมากๆนะครับ ต้องขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดนะครับ ถึงจะได้ที่จอดรถนะครับ ด้านหน้าถนนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอย่างที่บอกนะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามเก้านะครับ เป็นห้างที่สร้างมาใหม่กว่าห้างนี้นะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเส้นรัชดานะครับ สามารถเดินทางมาได้โดยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย